สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำด้ายกันนะคะ ก็คือจะทำเป็นกระเป๋า ตอนนี้เราแกะแล้วค่ะ เหลือแต่เราจะต้องมาทำนะคะ วิธีทำก็ไม่ง่ายเกินไปแล้วก็ไม่ยากเกินไปนะคะ ก่อนแรกเราเอาของสองอย่างที่เขามีเป็นรูสองแบบนี้ มาวางก่อนนะคะ
รูปอะไรคะ
มันเป็นรูปปู น่าจะเป็นรูปปูนะคะ เพราะเหมือนรูปปูมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็พยายามเอาลูกข้างในในนี้ออกให้หมดเลยนะคะ ตอนนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คือไม่ต้องก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่จะเอารูออกก็เชิญเลยค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ใช้เวลานานหน่อยนะคะ ก็จะมีแผ่นแบบนี้ วางไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมีแบบนี้ด้วย เก็บไว้ก่อน มีแป้นว่ามันมีอะไรบ้าง ของเราก็จะเป็นปูนะคะ เก็บไว้ แล้วก็มีแผ่นต่างๆที่เยอะมาก ส่วนอันนี้ก็คือเส้นด้ายที่เราจะใช้เย็บนะคะ เอาส่วนอันนี้ก็คือตัวที่เราจะเอามาคล้อง แล้วเรายังมีอีกอันนะคะ ก็จะเป็นอันที่ใส่เส้นด้าย
เข็ม
เป็นเข็มนะคะ แต่ว่าไม่แหลมค่ะ เข็มที่เอาไว้สอดตรงนี้เลย แล้วก็จะสอดเข้าไปแบบนี้ ที่มันสอดได้ง่ายได้ อันแรกเราก็จะมีเชือกที่เราจะร้อยในกระเป๋า แล้วก็เชือกที่เราจะคล้องเป็นกระเป๋านะคะ
ติดได้แล้ว ติดจะก็ติดลายได้แล้ว
เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ ก่อนแรกเลย ที่เราจะต้องทำก็คือการติดลายเลยค่ะ ติดลาย แรกเลย เราจะต้องดูตัวแบบก่อน ติดสีนี้ก่อน ติดตรงนี้
ตรงนี้ดิ
ก็จะมีตรงนี้นะคะ แล้วเราจะติดตรงนี้
วางที่โต๊ะ
วางที่โต๊ะติดนะคะ ติดตรงกลาง
ติดตรงกลางนี้ไปเลย
มันมีรูต้องแกะไหม
ติดไปเลย ติดไปเลย ไม่ต้องแกะติดไปเลยค่ะ
ติดไปเลยนะคะ ชึบ ติดเข้าไป
อ๋อ
ตรงกลางนะคะตรงกลาง
อ๋ออันนี้ติดข้างบนค่ะ เขาจะให้สอดนะคะอันนี้เขาจะให้สอด
อ๋อติดข้างบนไปเลย อู้หู ก่อน ต้องติดตรงกลาง กัน เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาตกแต่งต่อโดยการเอาตามา ตามาแล้ว
เดี๋ยว เอานี่ก่อน
เอาสีดำก่อน
สีดำแล้วค่อยสีขาว
สวยมากเลยค่ะ
นี่นะขนตาชี้ด้านบนนะ
สีดำ อันนี้ด้าน ไหนก็ได้ ติดไปเถอะ อีกอันก็ด้านนี้
ขึ้นอีกขึ้นอีกตา
โอเคต่อไปก็สีขาวตาม สีขาวตามแล้วก็สีดำอันนี้ สีดำสีดำสีดำ สีดำเจ้าน้อยหายไปไหนคะ
ไม่เอาอันอื่นก่อน
ไม่มีงั้นเราก็มาทำปากกันค่ะ จนกว่าเราจะหาสีดำเจอ
นี่
เจอแล้ว ตาน้อย ตาน้อยจะติดด้านข้างตรงนี้ เพื่อนๆดูสิคะ สวยมากเลย นี่คือตาที่เราทำไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะต้องติดตรงนี้ ติดด้านล่างนี้นึงก็จะได้ประมาณตรงนี้ น่ารัก
อะไรก็ได้ลูกไม่เป็นไรหรอกประมาณ
ประมาณนี้นะคะ ตกแต่งให้น่ารักแบบนี้เลยค่ะต่อไปเราก็จะมาทำปากนะคะ ตามที่แบบเขาบอกเลย ปากมาแล้ว ตรง กลาง เสร็จแล้วตามด้วยหัวใจ ที่เป็นลิ้นนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ต่อไปหัวใจตรงนี้ ชิบต่อไปหัวใจข้าง
โชว์กันได้โชว์กันค่ะ
ชิบ เสร็จแล้วนะคะนี่เลยค่ะน่ารักมากเลยค่ะต่อไปนะคะจะเป็นสีชมพู แล้วเราก็ใส่จุดตรงนี้หนึ่งอัน จุดตรงนี้อีกหนึ่งอัน จุดตรงนี้อีกหนึ่งอัน จุดตรงนี้หนึ่งอัน เหลือแต่สีเขียวแล้วเดี๋ยวเราทำเอง มีดาวด้วยจริงด้วยสิ ติดแล้วก็ติดตรงนี้อีกหนึ่งอัน อีกหนึ่งอัน ก็จะได้เป็นคล้ายๆปูแล้วค่ะ นี่หรือเปล่า
หลุดออกมาเหรอคะ
ไปดู เดี๋ยวเราค่อย
อ่ะโอเค
เอาละค่ะต่อไปเราก็จะมาติดดาวตรงนี้ ดาวติดดาวตรงนี้ ติดตรงนี้ ติดดาวตรงนี้
ขึ้นไปอีก
ก็จะได้เป็นปูตรงนี้แล้วนะคะ เราจะเหลือสีชมพูหรือม่วง น่าจะม่วง ติดม่วงหน้าหนึ่ง แล้วก็ติดม่วงอีกด้านหนึ่ง แล้วเราก็จะเสร็จแล้วค่ะ สำหรับหน้าของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ร้อยไหม
ต่อ ไปนะคะ เราก็เอาสองอันนี้เก็บก่อน
เข็มอยู่ไหน โอเค
เสร็จแล้วเราจะมาร้อยไหมนะคะก่อนแรกเราจะต้องเอาไหมที่เขาเตรียมมาให้สีเหลืองที่เป็น ใบที่ผอมหน่อยนะคะ
ไหมญี่ปุ่น
เราร้อยไปก่อนเลยค่ะ เรามีหลายแบบเลยที่เราจะทำการร้อยเข็มก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะคะ ได้แล้วค่ะ ชิบ ชิบชิบชิบ ก่อนแรกเราจะต้องร้ายตรงนี้ งอเข้าไปแบบนี้ แบบนี้เหรอ
เก็บปมไง
เก็บปมก่อนนะคะก่อนแรกเราจะต้องทำปมก่อน สอดเข้าไป2อันพร้อมกันเราจะมีก้านสีเขียว รอ ก็เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะคะตอนนี้เราก็จะต้องทำ ก้านสีเขียวเราก็จะเอาเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีหลายสีนะคะแต่ว่าสีแต่ละอันก็จะไม่เหมือนกัน ก็จะเป็น แบบนี้นะคะผูกปมแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ร้อยตาม แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะเราก็ผูกปมเสร็จแล้วเราจะต้องสอดตรงนี้เข้าไปก่อนอย่างนี้นะคะแล้วก็มาใส่ตรงนี้ อย่าให้มันพันกันนะคะ ต่อไปเราก็มาใส่ตรงนี้ ตรงนี้ข้างในนะคะใส่ข้างในแบบนี้ ชิบ แล้วก็มาใส่ตรงก้านสีเขียวที่เป็นรูค่ะ
อืม
ชิบ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ ชิบ ตอนนี้นะคะเรายังไม่เสร็จต้องไปเขี่ยให้เสร็จนะคะ ก็จะต้องมันก็จะ ร้อยการร้อยเนี่ยไม่ยากแต่ว่ามันจะติดขัดหน่อยนะคะก็ต้องตั้งใจทำนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้มาครึ่งทาง เกือบครึ่งแล้วอะค่ะ สอดเข้าไปเลยอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะแต่เราก็จะได้กระเป๋าที่สวยของเรามาค่ะ ใส่ตรงนี้แล้วก็มาใส่ตรงนี้ ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะเพราะว่ามี การร้อยด้ายตั้ง2ครั้งเนี่ยนะคะ2ครั้งเลย ก็ยากหน่อยนะคะสำหรับเด็กแต่ว่าถ้าฝึกทำไปบ่อยๆก็จะชินเองนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็นะ ก็เสร็จแล้ว ก็ใกล้เสร็จแล้ว ก็จะเหลืออีกแค่3รู ก็จะนานหน่อยนะคะ ก็ใช้เวลานานพอสมควรเลย ยากเหมือนกันนะคะ ก็ต้อง ค่อยๆทำถึงจะได้กระเป๋าใหม่ของเรา ถ้าเราต้องการกระเป๋าใหม่เราก็จะต้องตั้งใจทำนะคะ ก็ รถก็มาเยอะเหมือนกันนะ คันเนี้ย นี่ทำจนด้ามจะหักอยู่แล้วเนี่ย เรามาถึงรูสุดท้ายแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ผูกเหมือนเดิมค่ะ ถึงรูสุดท้ายแล้วก็จะต้องผูกก่อนนะคะ ผูกให้มันได้
เย็บแน่นๆก่อน
นะคะ ก็ต้องเย็บแน่นๆเลย ตามที่บอกนะคะ ถ้าไม่แน่นมันก็จะหลุด มันก็จะหลวมและมันก็จะหลุดง่ายมาก ตามที่บอก ก็ต้องรัดให้แน่นๆ
ไหนคะสลีเทสเสร็จแล้วต้องทำปม ทำไกลไหมอะ
ก็เสร็จแล้วก็เอาทำปมนะคะ แล้วก็เอากรรไกรด้วยนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็เราก็ผูกปมไปแล้วนะคะ ผูกปมเสร็จแล้วเราก็จะต้องตัดนะคะ ตัดปมที่เรา ตัดให้สิ้น พยายามให้สิ้นสุดเลยค่ะ
สั้นจังอ่ะร้อยไหมไม่เป็นไรค่ะร้อยไหม
ต่อไปนะคะเราก็ต้องมาทำอีกอันหนึ่ง ก็
ไม่ต้องไปยุ่งอะร้อยไหมไป
เราก็จะต้องร้อยอีกอันนะคะ ก็จะมี2อัน เราเสร็จตรงหน้าแรกไปแล้วนะคะ เราก็จะทำด้านหลังกันนะคะ เราก็จะต้องร้อยก่อน เอาล่ะเพื่อนๆ เราก็จะต้องมาผูกปมกันต่อนะคะ ก็จะต้องเริ่มทำเหมือนแต่ตอนต้นเลย อ๋อ หลุดเลย ยากเหมือนกันนะ ผูกปมกันก่อน ผูกแล้ว
อ่ะจับมา อืม
ผูกแล้วก็เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ
อืม
ก็คือ ร้อยเหมือนเดิมนะคะร้อยไปเหมือนเดิม ก็จะต้องสอดข้างในก่อน ข้างใน ข้างนอก ก็ทำแบบนี้ไปจนกว่าเราจะเสร็จหมดถึงนี่นะคะ ก็อยากเหมาะ ที่จะทำเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ก็ใส่เข้าไป ก็พอมันใกล้ก็จะต้องรูดมันก็จับแบบนี้ให้แน่นๆนะคะ ก็มีวิธีที่ง่ายๆ ร้อยเข้าไป ก็เสร็จแล้วค่ะ ฮิปเย้เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะต้องผูกปม ค่ะ
หนูไล่แล้วยัง
และก่อนแรกก่อนที่เราจะผูกปมเราก็จะต้อง ยืดมันให้มันตรงนะคะจะได้ไม่ทำให้มันรึด
ให้มัน ตึง
ตึง ใกล้ได้แล้วนะคะ ก็
หนูรีบเอาเข็มออกทำไมก็ไม่รู้
ใช้เวลาหน่อย
มันต้องใช้เข็มในการล็อก
แล้ว
เอาเข็มมา
เราก็จะต้อง เข็ม เราก็ต้องใส่เข็มคือแล้วก็ใช้ในการ มัดล็อกนะคะเพื่อจะให้มันไม่หลุดค่ะ ระหว่างรอก็ฟังเพลงตาม ใกล้ได้แล้วนะคะก็จะต้องทำปมก่อน ตอนแรกก็จะต้องทำปม แล้วก็เอากรรไกรตัดตรงนี้ ไม่ต้องมากเลย
อืม
ก็จะได้แล้วนะคะต่อไปก็เอาเชือกมาใส่
เอาเข็มมา
เข็มด้วย ก็ต้องเอาด้ายนี้ออก
ไม่เป็นไรช่างมัน ดูนะ ทำไงก็ได้ให้มันอยู่ในนี้ ดึงมา แล้วก็ผูก
ก็ต้องดึง ผูก
ปม ผูกปมเป็นไหม ไม่ไม่ใช่
ปม
ทำอย่างนี้ค่ะ ทำอย่างนี้ ไม่ หนูทำอย่างนี้ มันจะได้ซ่อนปม ทำเป็นไหมคะ อย่างเงี้ย มันก็จะ อย่างเงี้ย โอเคไหม ครั้งนี้ก็เหมือนกันค่ะ หนูทำเอง
ต้องไป ข้างๆ
หนูทำเองค่ะ ถูกละ ตรงนั้นแหละ
เข็ม ก็จะต้องเอาเข็มยัดเข้าไปตรงนี้นะคะ ได้แล้ว แล้วก็ผูกปมแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่ได้ ต้องผูกปมเยอะหน่อย ก็เราก็จะใกล้เสร็จแล้วนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ต้องแปะ ตรงนี้
ไหนโชว์สิ อ่ะโชว์ดิโชว์
เดี๋ยวเราก็จะโชว์ไทยไหนจ้า สอง หนึ่ง นี่เลยค่ะเสร็จแล้วดูรอบข้างหน่อย นี่คือกระเป๋าที่เราทำนะคะถ้าเราอยากจะเพิ่มก็ตกแต่งได้เลย ก็จะเพิ่มโดยการมัด ก็จะประมาณนี้นะคะก็จะน่ารักมากเลยค่ะ ลูกปูน้อยที่แสนจะน่ารัก น่ารัก ดูหน่อยค่ะ งั้นเราไปดูกันนะคะ
ไหนปิดเปิดดิเปิดได้ไหมเปิดกระเป๋าสิ อ่ะปิดกระเป๋าสิปิดกระเป๋าปิดยังไงเอาใส่ของได้ด้วยอ่ะปิดกระเป๋าดิปิดกระเป๋า
ลืมไปเลยค่ะทุกเพื่อนๆ คือว่า เราจะต้องมีตรงนี้ด้วยเราจะมีที่แปะเราก็จะถอดสกอตเทปตรงนี้มาแปะตรงนี้กับตรงนี้นะคะ เห็นแล้ว ก็คือง่ายตรงนี้มากง่าย ตอนแรกก็งงอยู่แต่พอ เห็นแล้วก็เข้าใจแล้วนะคะก็คือเพื่อนๆทุกคนคะก็คือตอนนี้เราทำเสร็จแล้ว ค่ะ คือน่ารักมาก เพื่อนๆที่ไหนอยากได้ก็ไปลองไปหาตาม โลตัสนะคะอันนี้คือไม่ได้ซื้อเองได้มาค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ที่ไหนนะคะถ้าอยากรู้ก็ลองไปตามหากันนะคะ ที่จริงก็มีหลายแบบมากอยากให้โชว์ให้ดูนะคะก็จะมีประมาณตรงนี้ ของเราก็จะเป็นรูปปูใช่ไหมคะ ของหนูเนี่ยมีอีกรูปก็คือเป็นรูปของรูปนี้เดี๋ยวโชว์ให้ดูคือทำไปก่อนแล้วเป็นของพี่ค่ะแล้วมันก็จะมีรูปปูรูปเสือรูป อะไรเนี่ย
ดีป่ะ
รูปอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าอันนี้รูปผีเสื้อ ควาย หมี เสือ หมีแพนด้า รถบัส เรือ ก็เป็น รถไฟแล้วก็ อันนี้เป็น จรวดนะคะ ก็คือน่ารักมากเลยค่ะเอาล่ะค่ะตามสัญญาจะโชว์น้องหมีให้ดูนะคะแป๊บนะคะก็นี่เลยค่ะ
แม่จะไม่เลี้ยงอุ๊บหรือไงฮะ
วันนี้งั้นเราไปดูกันนะคะ เปิดกันสิ น่ารักมากเลย มีผึ้งตัวน้อยอยู่ด้วย
พอได้แล้วแสนดี
ก็คือน่ารักมากเลยนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ไหนโชว์กระเป๋าซิโชว์กระเป๋าซิ เอาบ๊ายบาย
ได้